สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลนะคะ ต้มน้ำเก๊กฮวยใส่ขวดเหมือนเดิม กรอกน้ำใส่รูเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องเอ้ย มา มา ช่วยเจ้หงส์หน่อยนะคะ กรอกน้ำใส่รู ปั๊บ สามขวด เสร็จแล้ว 30 ขวดก็เท่ากับ 300 บาท พอแล้ว ต้มบ่อยๆ เพิ่งต้มไปเมื่อ 2 วันนี้ 90 ขวด ก็สั่ง 100 ขวด ขวดหมดได้แค่ 90 ขวดค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ที่ติดตามรับชมเจ๊หงส์ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมานะคะ นี่ไง เห็นไหม สวยไหมเนี่ย เสร็จแล้ว หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ นะคะ น้ำเก๊กฮวยนะคะ เก๊กฮวย ไม่ได้เก๊กอะไรนะคะ ไม่ได้เก๊กหน้าเก๊กตานะคะ 30 ขวด และนี่ก็ไว้กินนะคะ ไว้กินค่ะพี่น้อง 30 ขวดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ก็จะมีดอกเก๊กฮวย น้ำตาลเจ๊หงส์จะไม่ใส่นะคะ ดอกเก๊กฮวย แล้วก็พุดจีน ใบเตยนะคะ แล้วก็น้ำกรอง ต้มน้ำ บางคนชอบหวานก็ใส่น้ำตาล แต่เจ๊หงส์ไม่กินหวานไงนะ ไม่ชอบของหวาน เอาเนื้อเก๊กฮวยล้วนๆ แก้กระหายน้ำ โอ้ ได้หลายโรคนะ เส้นเลือดตีบก็ได้นะ เก๊กฮวยเนี่ย เป็นน้ำสมุนไพร ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เด็กๆ ก็ทานได้ทุกๆ ท่านเลยนะคะ เป็นไงล่ะ 4 ปีแล้วนะคะ ที่เจ๊หงส์ 5 ปีได้แล้วมั้ง 5 ปีน่าจะได้แล้ว ต้มเก๊กฮวยนะ ขายน้ำ ผู้หญิงขายน้ำค่ะ ผู้หญิงขายน้ำนะคะ เป็นผู้หญิงที่ขายน้ำ เก๊กฮวย อร่อย อร่อย ทำด้วยมือก้านหมดแล้ว ด้วยสองมือแม่นี้นะคะ ขายน้ำนะคะ ขายน้ำ ด้วยสองมือแม่นี้ พักนี้จะไม่ค่อยว่างเลยนะคะ งานเยอะมาก ตาตาตานะคะ หน้าบ้านก็ ตอนนี้เสื้อแดงก็ไม่ได้โชว์แล้วนะคะ โชว์แต่อันนี้ โชว์แต่สนูปปี้ โชว์แต่เป็นกางเกงแล้วนะคะ โชว์เป็นแนวนี้แล้วนะคะ แนวนี้ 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 โชว์เป็นแนวนี้ สวยไหม โชว์จะเป็นแนวนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชม และดูคลิปให้เจ๊หงส์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ไลฟ์นี้ คลิปนี้เจ๊หงส์ขออนุญาตลงก่อนนะคะ บ๊ายบาย เลิฟๆ